สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากทำเสร็จนะคะ ไปนี่เลยค่ะ ที่ โอ้ย ไปซื้อขนมเค้กนะคะ เค้กวันเกิดค่ะ แค่นี้พอค่ะ เค้กวันเกิดนะคะ 54 ปีค่ะ เดี๋ยวจะถวายพระนะคะ ที่บ้านค่ะ นิดนึง ถวายพระที่บ้านแล้วก็รอแฟนกลับนะคะ เย็นนี้ ปกติแล้วจะกลับพรุ่งนี้นะคะ แต่ใจดีค่ะ กลับก่อน 1 วัน เท่ากับเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ <laughs> วันนี้ก็นี่ค่ะ ไปซื้อนะคะ อุ๊ย <laughs> กับไอติมนะคะ หลานชอบค่ะ วันนี้ก็ได้อาหารมาเท่านี้นะคะ ซื้อเนยนะคะ ทำอาหาร อันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะคะ เนื้อแผ่นนะคะ เอาทำอาหารค่ะ แล้วก็นมนะคะ นม นม แล้วก็ฮอทดอกนะคะ ยกมาคอมค่ะ แล้วก็แกรดได้นะคะ อันนี้ก็ใส่แทนนมได้นะคะ ถ้าใครชอบข้นๆนะคะ ครีมเทียมค่ะ ผลไม้ขาดไม่ได้นะคะ โอ้ ทานผลไม้นะคะ วันหนึ่งเป็นหลายกิโลเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ส้มค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ ขาดไม่ได้ กีวี กีวี แล้วก็กล้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะ ข้าวโอ๊ตค่ะ เอามาให้นกให้กระรอกนะคะ แต่ก็ให้เขา เขาก็มีแมลงนะคะ แต่ว่าก็เผื่อเขานึกคิดถึงมาม่าเนาะ <laughs> ก็เอาไปเติมนะคะ ถุงนี้จริงหมดเลยนะคะ ถ้าเติม ก็เท่านี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะจัดใส่ชามถวายพระ อุ้ย แล้วชามเล็กหายไปไหน ชามเล็กหายไปไหนเอ่ย ไปดูเขาตกปลามานะคะ อะไรสถานที่ตกปลาค่ะ แต่ว่าถ่ายวิดีโอไว้นะคะ เดี๋ยวจะลง อันนี้ก็วิดีโอเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อะไรนะคะ ทำไม่ได้ค่ะ อะไรนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะ ก็ทำได้นะคะ ทำได้เป็นครั้งเป็นคราวค่ะ ทำได้เป็นบางครั้งบางคราว ก็แปลกใจสงสัยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว อุ๊ย ถวายพระนิดนึงนะคะ ถวายพระค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ต้องถวายผลไม้ทีหลังหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ผลไม้นะคะ ผลไม้รากไม้ เดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวก็จะเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าถวายพระเสร็จแล้ว เค้กนี้ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ 910 บาทเองนะคะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> เก็บค่ะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย นมก็ต้องเก็บนะคะ นมก็ต้องเก็บค่ะ นมเนยก็ต้องเก็บนะคะ เดี๋ยวจะทำอาหารไปที่ทำงานนะคะ ต้องห่อข้าวไปทำงานค่ะ วันนี้ซื้อหมดไปเกือบ 900 นะคะ 900 บาท ซื้ออาหารทั้งหมด โอ้ย ไม่ใช่ 900 โครนค่ะ ก็คูณ 3.50 นะคะ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เพราะว่าของใครๆก็บ่นว่าของแพงก็ธรรมชาตินะคะ ก็ธรรมชาติ จะตั้งได้ไหมเอ่ย ตั้งได้ไหมเอ่ย มีที่ถวายน้ำเลยนะคะ ถวายอาหาร จะเที่ยงแล้วนะคะ จะเที่ยงสวีเดนแล้วค่ะ ยังทันอยู่นะคะ ส่วนตัวก็ถวายอาหารเช้านะคะ ถวายอาหารเช้าก่อนเที่ยงนะคะ ถวายพระ วันนี้ไปดูดอกไม้ไม่สวยเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ ไปดูดอกไม้ไม่สวย เดี๋ยววันหน้าค่อยดูเอาเองนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำความสะอาด เก็บใบไม้ต่อค่ะ เพราะว่าก็อยากทำให้มันเสร็จนะคะ ไม่มีใครบังคับค่ะ ทำเองค่ะ เดี๋ยวกินอาหารรองท้องก่อนนะคะ แล้วค่อยออกไปทำใหม่เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นกำลังใจค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย